สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในยามค่ำคืนที่ท้องฟ้าเปิดกว้าง ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์มักจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้เราเสมอ และในคืนวันที่ 7 ถึงเช้ามืดวันที่ 8 กันยายนนี้ เราได้เป็นประจักษ์พยานกับปรากฏการณ์ที่งดงามและน่าสนใจอย่างยิ่ง นั่นก็คือ จันทรุปราคาเต็มดวง หรือที่รู้จักกันในชื่อ พระจันทร์สีเลือดนั่นเองครับ ปรากฏการณ์ในครั้งนี้ได้กลายเป็นหัวข้อที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาครับ ไม่ใช่แค่ในประเทศที่สามารถมองเห็นได้ แต่เป็นกระแสไปทั่วโลก ผ่านการถ่ายทอดสดและโซเชียลมีเดีย ปัจจัยสำคัญที่ทำให้จันทรุปราคาครั้งนี้พิเศษคือ เป็นปรากฏการณ์ครั้งแรกในรอบ 3 ปี ที่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในหลายภูมิภาคทั่วโลกรวมถึงประเทศไทย มีระยะเวลาที่ยาวนานถึง 82 นาที ในช่วงที่ดวงจันทร์ถูกบังเต็มดวงทำให้มีเวลาเพียงพอสำหรับการสังเกตการณ์ บังเอิญเกิดขึ้นพร้อมกับปรากฏการณ์ซูเปอร์มูนทำให้ดวงจันทร์ดูใหญ่และสว่างกว่าปกติ เพิ่มความตื่นตาตื่นใจให้กับการรับชม แม้ว่าจะมีหลายพื้นที่ที่ไม่สามารถมองเห็นจันทรุปราคาด้วยตาเปล่า แต่เทคโนโลยีก็เข้ามาช่วยเชื่อมโยงผู้คนทั่วโลกเข้าไว้ด้วยกันครับ หน่วยงานด้านดาราศาสตร์ชั้นนำหลายแห่ง ได้จัดการถ่ายทอดสดผ่านช่องทางออนไลน์ทำให้ผู้คนหลายล้านคนสามารถสัมผัสประสบการณ์นี้ได้จากที่บ้าน timeanddate.com ได้ถ่ายทอดสดโดยใช้กล้องโทรทรรศน์จากหลายสถานที่ทั่วโลก International Astronomical Center จากสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ได้สตรีมภาพจากหอดูดาวในทะเลทราย ซึ่งได้รับความนิยมอย่างมากในภูมิภาคตะวันออกกลางและเอเชีย Alpha TV จากอินโดนีเซียก็ไม่น้อยหน้าครับ ถ่ายทอดสดด้วยความละเอียดสูงถึง 4K จากอุทยานแห่งชาติโบรโมเทงเกอร์เซเมรุ และที่ขาดไม่ได้ก็คือสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ หรือ NARIT ของประเทศไทย ที่ได้ถ่ายทอดสดจากหอดูดาวในหลายจังหวัดทำให้คนไทยได้ชมปรากฏการณ์นี้กันอย่างเต็มตา การถ่ายทอดสดเหล่านี้มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ที่ทำให้จันทรุปราคาครั้งนี้เป็นกระแสระดับโลกครับ โซเชียลมีเดียโดยเฉพาะแพลตฟอร์ม X หรือ Twitter เต็มไปด้วยโพสต์และรูปภาพของผู้คนที่ถ่ายทอดประสบการณ์การรับชมของตัวเอง ผู้คนทั่วโลกต่างร่วมกันใช้ #BloodMoon 2025 และ lunareclipse 2025 เพื่อแบ่งปันภาพถ่ายที่น่าทึ่งของดวงจันทร์สีแดง หรือแม้จะแบ่งปันลิงก์ไปยังการถ่ายทอดสดที่น่าสนใจ มีโพสต์จากผู้ใช้ที่กล่าวว่า พระจันทร์เต็มดวงสีเลือดในคืนวันที่ 7 คาบวันที่ 8 กันยายนนี้ โดยดวงจันทร์จะเปลี่ยนเป็นสีแดงอมส้มคล้ายเพลียด และผู้ใช้ท่านหนึ่งยังได้โพสต์ ชวนให้ดูจันทรุปราคาเต็มดวง เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2022 ในส่วนของประเทศไทยก็เช่นกันครับ มีรายงานว่าสิ้นสุดมหกรรมการไลฟ์มาราธอน 4 ชั่วโมง ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสนใจของผู้ชมชาวไทยต่อปรากฏการณ์นี้เป็นอย่างมาก การมีส่วนร่วมเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความตื่นเต้นของสาธารณชนทั่วโลก และยืนยันว่าปรากฏการณ์ทางธรรมชาติยังคงมีพลังในการเชื่อมโยงผู้คนเข้าไว้ด้วยกันครับ จันทรุปราคาเต็มดวงไม่ได้ให้แค่ความบันเทิงเท่านั้นครับ แต่ยังมีคุณค่าทางวิทยาศาสตร์อย่างมากเพราะสีที่ปรากฏบนดวงจันทร์สามารถบอกเราได้ถึงปริมาณฝุ่นและมลพิษในชั้นบรรยากาศของโลก และข้อมูลจากจันทรุปราคายังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ ยืนยันความแม่นยำของแบบจำลองการโคจรของดวงจันทร์ ในทางสังคม การถ่ายทอดสด และกิจกรรมการรับชมในท้องถิ่น ยังช่วยจุดประกายความสนใจในด้านดาราศาสตร์ให้กับเยาวชน และกระตุ้นให้ผู้คนตั้งคำถาม และเรียนรู้เกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของจักรวาล ซึ่งถือเป็นผลกระทบเชิงบวกที่ยิ่งใหญ่ของเหตุการณ์นี้ครับ